สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Revo ตอนเดียวนะครับ 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา วันนี้แต่งพิเศษเลยนะครับสำหรับ เด็กเลี้ยงวัวครับผม เห็นไหมครับเท่เลยใส่คอกนะครับแซมเลดนะครับ รับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 5 ตันนะครับ เราเปลี่ยนเพลาลอยนะครับ เปลี่ยนล้อบรรทุกนะครับ แล้วก็เสริมแหนบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค เดี๋ยวเราไปชมใกล้ ๆ กันเลยครับ กับแคมเปญนะครับ ถ่ายรอบได้เลย คันนี้นะครับ ราคารถอยู่ที่ 577,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 0 บาทกันไปเลยนะครับ ผ่อนนานได้ 84 เดือน ลูกค้านำมาต่อ 5 ตันนะครับ ใส่คอก สวยเลยใช่ไหมครับ เอาไว้สำหรับขนวัวเนาะรับน้ำหนัก 5 ตันได้สบายๆ คันนี้นะครับ ลูกค้าใช้สิทธิ์ก็คือลูกค้ามีรถเก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประวัติผ่อนดีไม่ต้องใช้คนค้ำครับผม ผ่อนได้นานถึง 84 เดือนนะครับ 84 เดือนนี่ 7 ปี นะครับ ก็จะมีเราแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูล้อหน้ากันเลยครับผม ล้อหน้านะครับ เป็นสีไฮเปอร์สีน้ำตาลนะครับ C28 ลายที่แบบวัยรุ่นชอบเลยนะครับผมเลรุ่น ลาเป็น งานสวยๆ งานแท้นะครับ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ใส่น็อต5รูนะครับ มาดูบันไดข้างครับ เป็นสแตนเลส สวยงาม แข็งแรงเหยียบได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็จะมีแซมเลสนะครับ มีทั้งแป๊บด้วย แล้วก็มีสแตนเลสด้วย เพื่อทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ แข็งแรงคงทน เดี๋ยวเราไปดูล้อหลังกันครับผม ล้อหลังนี่ก็คือ match กับล้อหน้านะครับ สีเดียวกันนะครับ ตัวนี้ให้ยางมาที่ 22575 R15 นะครับ รับน้ำหนักบรรทุกได้ดีนะครับ เราเสริมแหนบนะครับไป 7 แผ่น ในส่วนของโช้คเราก็เป็นโช้คบรรทุกนะครับ เปลี่ยนเพลาลอยให้เรียบร้อย สวยและเท่เลย ย้ำแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวน์เริ่มต้น0 บาทสำหรับลูกค้าที่ได้สิทธิ์คือสิทธิ์ by More by Easy นะครับ ลูกค้าผ่อนได้ 84 เดือนไม่ต้องใช้คนค้ำถูกๆแบบนี้จัดเลยนะครับ ทักมาตามเพจได้นะครับ ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลย